ครับวันนี้เรามาดูนะครับ PC valve ของเครื่องยนต์ Honda 1.5 Turbo นะครับ ซึ่งปัญหาเริ่มต้นนะครับก็คือ เวลาติดไฟแดงเหยียบเบรกค้างหรือว่ากดเบรกโฮเนี่ยรอบมันจะตกครับ ตกมาถึงขนาด 600 รอบเลยทีเดียว งั้นผลก็คือที่ผู้ขับรับรู้ได้ก็คือเครื่องสั่นครับ ทีนี้ลองหาข้อมูลมาแล้วนะครับ จากฝั่งอเมริกานู่นนะครับ เขาบอกว่าเจ้า PC valve เนี่ย PCV valve เนี่ย Positive Crank Ventilation เนี่ยนะครับ มันมีปัญหานะครับ มันก็เลยทำให้ เครื่องสั่นนะครับ เพราะว่าอากาศมัน ระบายจาก ใต้ลูกสูบมานะครับ ขึ้นมาฝาวาล์วเนี่ย ได้ไม่สมดุลนะครับ กลไกของตัวนี้ผิดเพี้ยนนะครับ เขาบอกว่าสเปคเมกาบอกว่าให้เปลี่ยนทุก 50,000 โลเนาะ เพราะว่ามันมีโอกาสติดขัดแล้วว่าเสียหายได้นะครับ ทีนี้คำแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่า ถ้าเกิดเราลองถอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้คือสภาพที่ผมล้างเสร็จแล้วนะ มันจะสวยหน่อยนะครับ ล้างออกมามันจะเลอะๆหน่อย ถ้ามีคราบตะกันเยอะๆเนี่ยก็คือใช่เลยนะครับ ทีนี้ผมว่า ก่อนที่จะไปเปลี่ยนนะเนาะ ซึ่งโอเคแหละมันไม่กี่บาทนะครับ ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าทีนี้ผมคิดว่ารถผมก็น่ายังใหม่อยู่นะครับ ของใหม่เนี่ยเขาบอกแกะมาเนี่ย เขย่านะครับเขย่า หรือว่าของผมใช้วิธีเอาเนี่ยแป้นเหลืองๆเนี่ยครับ เอาเราจับที่มือสีเทานี่เนาะแล้วก็ใช้แป้นผีเหลืองเนี่ย ตบไปที่ฝ่ามือนะครับ อันนี้มือเดียวทำให้ดูไม่ได้นะครับ ก็จับแล้วก็ลองกระแทกที่ฝ่ามือดูนะครับ ถ้ามันดังกิ๊กๆดีๆเนี่ยนะครับ มันน่าจะทำงานได้ดีนะครับ อันนั้นคือของใหม่นะครับ อันนี้ของที่ผมถอดมาจากรถนี้ผมล้างเสร็จแล้วนะ ก่อนที่จะล้างเนี่ยมันก็มีคราบเลอะแหละนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีตะกันอะไร มากมายนะครับ ก็ลองเขย่าดูเสียงไม่ค่อยดัง ดังเหมือนกันแต่ดังเบามากนะครับ อันนี้ผมล้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วลอง ใช้วิธีตบฝ่ามือดูเนาะ ก็มันก็ดังดีขึ้นเสียงใสขึ้นนะครับ เมื่อก่อนดูเหมือนจะหนืดๆหน่อย ดังแบบเบาๆนะครับ ก็หลังจากล้างแล้วเนี่ย ผมล้างโดยอะไร โดยใช้ brake cleaner นะครับ ของ TRW นะครับ มันเป็นค่ายใหญ่ของ ZF เนาะที่ทำเกียร์ระดับโลกเลยนะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็มีคุณสมบัติไม่กัด O-ring ไม่อะไรเนาะแล้วมันจะแห้งๆนะครับ แห้งๆ เหมือน Contact Cleaner ที่เราใช้ทำความสะอาดMAP MAF Sensor เนาะ MAS A4 Sensor นะครับ ก็ บางยี่ห้อเนี่ยยี่ห้ออื่นเคลมด้วยได้ว่าสามารถใช้ brake cleaner เนี่ย ทำความสะอาด MAF Sensor ได้ด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูถ้าเกิดมันดีขึ้นแสดงว่าเนี่ยคือต้นตอของปัญหานะครับ ถ้ามันอาจจะไม่ perfect 100%อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวลองใช้ดู เดี๋ยวถ้ามัน perfect ผมจะใช้ต่อนะครับ ใช้มันแล้วก็ล้างไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจน ตามอาการมันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้มันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าสภาพการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ขับในเมืองมาก ขับนอกเมืองมากอะไรเงี้ยเนาะขับ ซิ่งๆบ่อยๆ มันก็อาจจะมีความเสื่อมอะไรที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าลงทุนไม่สูงครับ ทีนี้คลิปการถอดเนี่ยมันถอดไม่ยากหรอกนะครับ ใช้ประแจแหวนตัวเดียวนะครับ อันสั้นๆเล็กๆเนี่ยแหละนะครับ เบอร์10มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ติดอยู่ที่เสื้อสูบนะครับ รื้อเองได้ง่ายครับไม่ยากนะครับ แค่ปลดสายไฟที่มันติดออกอยู่นิดเดียวนะครับปลดใช้คีมบีบ สลักนะครับ ทางด้านล่างแล้วมันก็ไอตัวยึดสายไฟกับเครื่องเนี่ยมันก็จะหลุดออกนะครับเราก็จะทำงานได้ง่ายนะครับ ลองดูนะครับ